นำรถมากรุณาเอารถมาจอดบริเวณนี้เท่านั้น ถ้าไปจอดที่อื่นเนี่ยถามว่าได้ไหมก็จอดได้ แต่ว่าถ้าจอดนี่เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้ท่าน
ครับ
เราจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเออเราในระหว่างที่เราไม่อยู่เกิดมีรถมาเฉี่ยวมาชนเออ
เออเอาทำไมอ่ะ
มีขโมยขโมยมา
เอาใครขโมยไปอ่ะ
ถ้านุกกี้ก็ไม่น่าทำอย่างนั้น อ่าตอนนี้นะเดอะสตาร์มาถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินขบวนขึ้นรถกันไปเลยวันนี้มีรถบัสทั้งหมดสามคัน
สามคันครับรถบัสตำรวจสามคันนะฮะ
เอ บี ซี เอ บี ซี เราจะใช้เวลาเดินทางในการเดินทางไปปลูกป่าประมาณ
อาใช้เวลาเดินทาง
สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมงครึ่งพอ
อะไรนะ
ชั่วโมงครึ่งพอ
พอเหรอชั่วโมงครึ่ง
พอพอ
เราไปทางปักธงชัยถูกไหม เราจะผ่านปักธงชัยเป็นอำเภอที่น้ำท่วมเป็นที่แรกเลยนะในประเทศไทยเดี๋ยวไปดูร่องรอยว่าน้ำท่วมถึงบริเวณไหน
ครับ
อ่ะเรียกว่าไปย้อนรอยกันเลย
ย้อนรอยน้ำท่วมเพราะว่าตอนนี้นี่น้ำลดแล้วใช่ไหมฮะ
นะ แต่ถ้าใครฟลุกเดอะสตาร์มาแล้วฟลุกเดอะสตาร์มาแล้วฟลุกมาแล้วสวัสดีค่ะน้องฟลุ
สวัสดีครับเดอะสตาร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก สวัสดีน้องเกดน้องต้นน้องสอน้องเต้
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเดอะสตาร์มากันแล้วนะฮะใครอยากขอลายเซ็นอยากรูปอยากคำนะที่ทางโน้นนะ
ฟุกก็ไม่น่าไปจ้างแฟนคลับมาไปจ้างแฟนคลับมานะ
เหรอ
เออ
นี่แฟนคลับที่มาเนี่ยฟุกจ้างเหรอ
เงิน
ฟุกฟุกฮะคุณจ้างแฟนคลับมากี่บาทฮะ
ก็เดี๋ยวขออุบไปแล้วกันฮะ
ไฟ
มันมันมันค่อนข้างจะใช้เงินเยอะอยู่สักนิดหนึ่ง
ให้เงินช่วยกันนิดนึง
นิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อ่า
อะไรนะ
แต่คุ้มครับ
แต่ก็ครับ
คุ้มแต่คุ้มแต่คุ้มจ้างละคุ้มจ้างละคุ้มนะฮะ
ดีกว่าเป็นพิธีกรมาแล้วก็มามายืนบนบนเสียงดังแล้วก็ไม่มีใครสนใจนะฮะ
ใครบอกเมื่อกี้นี้ยังไม่เห็นเลยว่าไม่มี
ดูฮะดูฮะดูฮะเป็นไงมามาถึงกล้องมาเต็มเลยฮะ
ไม่ไม่ พี่เมื่อกี้นี้กล้องเยอะกว่านี้อีก
อ่ะ
แฟนคลับพี่กลับไปเว้ยมา
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เออเมื่อกี้แฟนคลับพี่มายืนตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่
มันลุมด่าอยู่พี่ตรงทงอยู่อ่านะฮะมาแล้วมาแล้ว
แล้วเมย์น้องเมย์ก็กางเกงขาดก็ไม่น่ามากับเขานะ
ทำไมฮะน้องเมย์เนี่ยแสดงละครแล้วไม่มีเงินซื้อกางเกงใหม่ฮะ
อ่า
อ๋อ งานอย่างนี้นะคะวันนี้ก็ได้ค่าจ้างสองร้อย อ่ะ
น้องน้องเกด
น้องเกดน้องเกดทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็วน้องเกด พี่ต้นครับพี่ต้น
ต้นหล่อมากอะทำไมพี่ต้นนี่พี่ต้นคู่ควรกับพี่ธงธงไหมว่าไหมคะ อ๋อไม่น่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ต้นนะฮะพี่ต้น อ่าน้องเมย์นะฮะน้องเมย์
ทำไมต้องพูดเหมือนกันด้วยสวัสดีค่ะแต่ที่คนนี้คนนี้ก็พูด
สวัสดีครับ สวัสดีคนเดียวก็พอครับ
สวัสดีคนเดียว
สมน่ากิน อะไรนะ คนนี้หว่าจะเป็นพ่อหนูเหรอลูก
เป็นพ่อใหม่เป็นพ่อฟุกแล้วก็เป็นผัวพี่ไม่ต้องลงนะฮะ
แต่ว่าเพื่อพี่เอานิกกี้ก่อนแหละลูกเอ้ยพ่อหนูอาจจะดูเด็กกว่าหนูนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ทราบหรือยังคะว่าวันนี้เราจะไปปลูกป่ากันที่ไหน
ลานใช่ไหมคะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดนี้แหละค่ะโคราชนี่แหละค่ะ
จังหวัดโคราช
โคราช และเล็งไว้หรือยังว่าเราจะปลูกต้นอะไร
ต้นอะไรนะ ต้นตานีไหม
อ่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยน้องโสอยากจะปลูกต้นอะไร
เอ่ออ่าปลูกดอกรักดีกว่าครับ
ปลูกต้นอะไรว้ายอะไรนะ
ปลูกต้นรักกับพี่ธงไงเนาะ หรือปลูกต้นลานสิเขาให้ปลูกต้นลานเนาะ
ปลูกต้นลานคิดบ้างสิ create create แบบว่าต้นน่ารักน่ารัก
อ่ะ ต้นอะไรฮะ
ต้นลานครับ
ปลูกต้นลาน
งงงง
งงดิงงดิ
งง
เออ
อ่างงดิ
แล้วแล้วแล้วต้นงงไหม
งงดิฮะ
งง
งง
งงงงอ่าน้องเกดฮะปลูกต้นอะไรฮะ ต้นลาน
ต้นลาน
พี่ไปปลูกต้นรักครับ
ต้นรักต้นรักพี่ลูกฮะ
ต้นลาน
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปสวนกล้วยก่อน ไปปลูกกล้วย
แม่
ไปป่ากล้วย
แม่ก็อยากจะหากล้วยกินก่อน แม่จะได้มีแรง นะฮะวันนี้กิจกรรมของเราก็จะไป
ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
ครับผม
นะแล้วก็ไปปลูกต้นลานกันด้วยนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วนะน้องเมย์ไม่ได้มาเราลุยกันไปปลูกในน้ำเลยในชายเลน
ครับ ที่ไหนฮะ
เอามีภาพด้วยเหรอ
ภาพในรายการ Entertainment Update มีพี่ธงอยู่ในน้ำโอ้โหลอยกันเต็มเลยพุ่งฟอกฟอกอะไร
ไก่อยู่
เออ
สองตัวหน้าไก่สดไปกินในน้ำด้วย
ว้า ไอตัวนี้สำคัญ อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ให้ เอออย่าอย่าเรียกว่าให้เดอะสตาร์พักผ่อนให้เราสองคนได้พักผ่อนกันบ้าง
ครับ พักผ่อนมากเพราะว่าเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้ตุ๊ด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 ตลอด
และเออนะ นะฮะให้ขอเวลาไปเสริมสวยบ้างทำอะไรบ้างนะช่วงนี้ปล่อยหน้าที่นี้ให้เป็นของเดอะสตาร์แล้วก็จะเป็นไม้เดอะสตาร์ด้วยค่ะ
อ่า อ่า อ่าเอาไมค์ไปร้องเพลงแล้วน้องเกดฮะ
ช่วงโยนขี้นะคะ ช่วงนี้อ่ะยังไง ยังไงคะฟุก
ไม่รู้
ไม่รู้ มีมีใครบีบเราก่อนไหม
เราก็ต้องมอบให้พี่ใหญ่สุดของเรานะครับผม
ฮะ
พี่ธงมา
จริงๆแล้วการเดินทางเป็นยังไงอ่ะเห็นพ่อบอกว่าการเดินทางทำไมมาช้า
ก็เออ
เพราะว่าเราต้องไปรับซุปตา
ต้องให้เมย์ครับ ไม่จริงๆเอ่อวันนี้ที่ตึก
เมย์มาคนแรก
แกรมมี่ของเรามีการรับสมัคร The Star เจ็ด
จ้า
โอ้ยเดอะสตาร์เสร็จมาแล้ว
มาแล้ว
ก็ประกาศประชาสัมพันธ์บอกต่อกันเลยสำหรับพี่น้องชาวโคราชถ้าใครอยากไปประกวดประกวดเดอะสตาร์
ต้องไปที่ขอนแก่นค่ะโรงแรมเจริญธานี
ต้องไปที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ นี่
วัน
อ๋อที่โคราชไม่มีโคราชไม่มีเหรอ
วันที่ โคราชไม่มีค่ะ มีที่ สำหรับภาคอีสานจะมีที่ขอนแก่นวันที่ ยี่สิบ
โคราชเจริญนะทำไมไม่มีโคราชวะ
เขาพอดีเขาบอกว่าล็อบบี้กับขอนแก่นไว้ก็เลยต้องไปขอนแก่นทุกปี
ทุกปีครับ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นอย่างนี้ทุกปีครับ
อืม
ไปเปลี่ยนอะไรเขา
นะฮะก็อย่าลืมไปประกวดกันนะที่ขอนแก่นนะเป็นภาคอีสานอยู่ที่นั่น
ใช่ครับสำหรับ Miss Queen International
Miss Queen International นะ ไม่ใช่เดอะสตาร์นะคะตอนนี้ก็เริ่มประกวดกันแล้วด้วยซีซั่นนี้
ใช่ เริ่มวันนี้นะคะที่แกรมมี่ค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าหมื่นกว่าคนแล้ว ค่ะ เยี่ยมมาก
หมื่นหมื่นที่คัดออกไปหมื่นหนึ่งอะ
ที่ที่มาสมัครที่มาสมัครค่ะ
ครับก็ไปประกวดครับจริงๆนั่งรถไปวันนี้เลยก็ได้ ดูพวกเราเสร็จเนาะ
อุ้ยแว่นน่ารักอ่ะมีรูปหัวกะโหลกด้วย ชอบอ่ะ ชอบคนใส่นะชอบคนใส่
คือจะเอาให้ได้
ได้ไหมนะ
แว่น
อ่ะโอเค ถ่ายรูปก่อนนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปที่นึงเอ่อช่วงนี้ขอเรียนเราไปถ่ายกับ
รูปก่อนถ่ายรูป
อ่ะน้องๆจ๋า